โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลป่าเว อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก บริหารงานโดยนางวาสนาชัยทองคง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โดยปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนรวมทั้งหมด 86 คน โดยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนี้ มีนักเรียนสัญชาติไทย 47 คน และนักเรียนสัญชาติเมียนมา 59 คน ซึ่งปัญหาที่ทางโรงเรียนพบคือ นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จึงทำให้เกิดปัญหาในการจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกิจกรรม Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ มีความสุข สนุกกับการเรียน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งทางโรงเรียนมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนของครู เริ่มจาก 1. มีการปรับการจัดการเรียนรู้ โดยปรับครูผู้สอนให้ตรงตามรายวิชาเอก 2. เสริมสร้างให้ครูใช้สื่อและผลิตสื่อในการจัดการเรียนรู้ 3. มีการสอนเสริมเติมความรู้ในรายวิชาภาษาไทย เน้นการอ่านออกเขียนได้โดยครูประจำชั้น 4. ครูและผู้บริหารได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับการอ่านการเขียนร่วมกัน และทางโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามกิจกรรมเสริมหลักสูตร 1. รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยผ่านกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมรู้จักพระนามหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญ และกิจกรรมวิถีพุทธ 2. ซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมเด็กดีศรีห้วยไผ่ ให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี ซื่อสัตย์ และกิจกรรมแม่ค้าตัวน้อยในร้านค้าสวัสดิการโรงเรียน 3. มีวินัย โรงเรียนส่งเสริมระเบียบวินัยของโรงเรียนในทุกๆวัน เช่น ปลูกฝังเรื่องการแต่งกาย การเคารพผู้อื่น การตรวจเครื่องแต่งกายประจำเดือน การรับประทานอาหารตอนกลางวัน และการเดินไปเรียนตามห้องพิเศษต่างๆ 4. ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนมีกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองให้อ่านออกเขียนได้ โดยอาศัยความร่วมมือของผู้ปกครอง กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมกำแพงความรู้ ต้นไม้พูดได้ 5. อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนสนับสนุนกิจกรรมตามรอยพ่อ โดยให้นักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวในสวนพอเพียง เพื่อนำไปบริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับตนเอง และทางโรงเรียนได้ร่วมกิจกรรมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าเว ซึ่งเป็นกิจกรรมขยะแลกไข่ 6. มุ่งมั่นในการทำงาน โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียนให้มากที่สุด โรงเรียนส่งเสริมสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน 1. หลักสูตรเหรียญคุณธรรม 2. หลักสูตรพรมเช็ดเท้า และ 3. หลักสูตรไข่หมก สามารถนำไปสร้างรายได้ให้กับตนเอง 7. อนุรักษ์ความเป็นไทย โรงเรียนจะรณรงค์ให้นักเรียนแต่งกายชุดผ้าไทยทุกๆวันอังคาร และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา 8. มีจิตสาธารณะ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมอนุรักษ์ป่าชายเลน และกิจกรรมพัฒนาสำนักสงฆ์ โดยทุกๆกิจกรรมทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานมาเข้าเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไผ่เพิ่มมากขึ้น ปีการศึกษา 2565 จำนวน 70 คน และปีการศึกษา 2566 85 คน และในปีการศึกษา 2567 จำนวน 86 คน สิ่งที่ยืนยันคุณภาพของโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ คือผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ในรายวิชาภาษาไทย เฉลี่ย 59.54 วิชาวิทยาศาสตร์ เฉลี่ย 45.83 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ และในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง และได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง และนี่คือความสำเร็จของโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ เรียนดีมีคุณภาพ ตามหลักที่ว่า รอยยิ้มสดใส หัวใจคุณธรรม หนุนนำพัฒนา